สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะออมจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ของ Anastasia Beverly Hills นะคะสำหรับจะเป็นตัวไหนนั้น เดี๋ยวเราลองไปชมกันดูค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือผลิตภัณฑ์ที่ออมพูดถึงนะคะ เป็นของ Anastasia Beverly Hills อย่างที่ได้บอกไปนะคะ ก็คือ Contour Cream Kit นะคะ ซึ่งสีที่ออม pre-order มาเนี่ยก็จะเป็นสีมีเดียมนะคะ ซึ่งเหมาะกับผิวของชาวเอเชียของเรานะคะ หรือว่าคนที่มีสี undertone แบบสีออกเหลืองนิดนึงนะคะ หรือสีผิวออกเหลืองก็จะเหมาะมากเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ยังไม่มีขายในเมืองไทยเลย เพราะฉะนั้นนะคะ พอออมเห็นก็เลยเนี่ยค่ะ รีบจัดการมาเลย แล้วพอได้มาเนี่ยก็รีบมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะ จะได้รู้ว่าเราควรจะไปตำไหมนะคะสำหรับของ Anastasia Beverly Hills Contour Cream Kit นี้นะคะ ก็จะมี 3 เฉดสีก็คือสี Light Medium แล้วก็ Dark นะคะสำหรับออมอย่างที่ได้บอกไปนะว่าใช้สี Medium เอาละค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าช่วงนี่หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือจะมีทั้งหมด 6 สีด้วยกัน เดี๋ยวเปิดก่อนมี 6 สีด้วยกันนะคะ ซึ่งให้เราเลือกใช้ได้เลยสำหรับสีนี้นะคะ ก็จะเป็นสี banana สี banana นะคะ ซึ่งเราก็สามารถจะ under ทาเนี่ยนะคะ ที่บริเวณใต้ตาได้เหมาะเป็นอย่างดีสำหรับสีนี้ก็ เป็นครีมสำหรับที่เราอาจจะปกปิดรอยจุดด่างดำหรืออะไรที่ไม่ได้เด่นชัดมากบนใบหน้า ตัวนี้นะคะเป็นสี Warm Coral ซึ่งเราก็อาจจะสามารถที่จะเอามาลงใต้ตาหากท่านใดที่มีใต้ตาคล้ำมากมากๆนะคะ ก็คือใช้เทคนิคของการลงสีนะคะ ก็คือเอาสีออกโทนส้มหรือโทนแดงนะคะ ปิดรอยดำที่อยู่ใต้ตาเราหรือว่าจุดด่างดำส่วนต่างๆนะคะ ส่วนนี้นะคะก็คือชื่อสีนูดแล้วก็สี cinnamon แล้วก็ช็อกโกแลต อันนี้คือเราก็สามารถ shading ได้นะคะ ตรงไหนที่อยากจะกลบมากๆนะคะ ให้มันมืดๆหรือกรามเยอะๆอย่างนี้นะคะ ก็เฉดเข้าไปเลยค่ะ หน้าก็จะหายไปเรียวเล็กเลยนะคะ ก็แล้วแต่นะคะสีที่เลือกใช้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้กันดีกว่าค่ะ เป็นไงบ้างคะกับ Finish Look นะคะ เมื่อเทียบกับหน้าสดรอบแรกนี้น่าตกใจมาก แทบจะกดปิด Channel กันไม่ทันเลยนะคะ เอาละค่ะ ก็นี่นะคะ นี่ก็คือลุคที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ Anastasia Beverly Hills Contour Cream Kit นะคะ ก็มีการลงไฮไลท์แล้วก็ shading ให้ดูนะคะ เรียบร้อยแล้วก็เป็นพอเป็นน้ำจิ้มเนอะสำหรับใครที่ หาซื้อได้ไม่ยากนะคะ ก็สามารถที่จะไปหากันได้เลย หรือว่าจะสามารถ pre-order ก็ได้นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนื้อครีมค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะคะ เกลี่ยง่ายแล้วก็สามารถลงหลังจากลงแป้งได้แล้วด้วย สี shading ก็เหมาะกับสีผิวของคนไทยนะคะ ยังไงลองหามา ลองใช้กันได้เลยนะคะ ก็วันนี้ถ้ามีข้อติชมยังไงนะคะ ก็สามารถที่จะส่งไว้ในกล่องข้อความด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามที่ YouTube Channel ของเรานะคะ Tanat Beautist นะคะ หรือว่าจะไปพูดคุยกันได้นะคะ ในเพจ ออมก็มีเพจใน Facebook ด้วยนะคะ จะเป็นเพจ ชื่อเดียวกันเลยนะคะ Tanat Beautist นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ กับรีวิวหน้า ส่วนจะเป็นรีวิวอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาตามดูกันต่อค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ